วัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับ อำเภอจอมทองจังหวัด เชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ผมพาเข้าประตูด้านข้างนะครับ ตรงนี้ทำใหม่ไหม เหมือนจะทำใหม่นะครับเนี่ย ตรงนั้นเป็นพระธาตุนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินดูโซนใหม่ตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมไม่เคยเห็น เราอาจจะไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ อ๋อ เป็นพระพุทธรูป เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ครับ เดินต่อไปนะครับ ด้านหลัง ของวัด โอ้ เขาทำโซนใหม่นะครับ บูรณะใหม่สวยมากเลย เมื่อก่อนจำได้ว่าเคย เคยมาตรงนี้ยังไม่ได้ตกแต่ง สวยอย่างเงี้ยฮะ เคยมานั่งพักตรงเนี้ย นานแล้วนะครับ ประตูตรงหลังโบสถ์นะฮะ จะได้เจอกับยักษ์ เดี๋ยวนะ ผมจะมา มากราบท่านทุกครั้งที่ผมมานะครับ เนี่ยครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เขาทำเป็นทาง เอ่อ เหมือนปูเป็น เป็นยางไว้ให้นะครับ เหมือนกันร้อนนะครับ เพราะโซนนี้ก็คือจะต้องถอดรองเท้ามาก่อน ผมดีใจมากเลยเนี่ยที่ได้กลับมา ว่าถ้าเดินมาทางหลังวัดนะครับ ลงมาตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ห้องน้ำทำสะอาดด้วยนะ พาไปดูนะครับ ที่ล้างมืออย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ โอ้ดูสะอาดมากเลย มุมที่คนจะไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ มีเป็นภาพอยู่ด้านหลังวัดนะครับ พระธาตุศรีจอมทองนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีพระนะครับ ให้เราสักการะนะครับ โหน่าจะเป็นพระปางตามประจำวันเกิดด้วยนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ นี่เป็นพระเป็นเงินนะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านหลัง เป็นเป็นเป็นวิหารเนี่ยครับ พอลงมาแล้วเจอเจอพี่ยักษ์ใช่ไหมครับ พอลงมาก็จะเป็นประตูนี้เลยนะครับ